ฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซ่ล่ามทีชอช้างคู่กันยอหญิงโสภาดชดาสวมแพล
กล้า ก็เจงเจ เจ อีดัง ช้างวิ่งหนี โซ ล่ามดี โซฟา ลาตู
ตอประตักหุนหัน
ตาหินพัน
ทอขานเข้ามารอ
ลานจำลอง
โทนางมันโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่อง
เดินย่ำ
นอเนนไม่มองดอเด็กต้องมีมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยม
นอนเนนโมยัง มีมน แต่ หลังทงไม่ ทง เป็น นี้
นอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถม
ไทยบอไม้ทับถม
ปอปลาตากลม
กลมขอพึ่งทำรัง
พอพึ่งทำรัง ฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งพอพันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ
หัวโททาน งาน ตัด
มอมาคึกคัก
พักยอ
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยักอยู่ใน
รอเรือพายไป
ยาพายไป
ลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าเพียวห้องออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต
ลิงไก่เหลา แหวนลงยาวสสลา ห ปวดยาว ระดาคนอ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาฝึกท่องพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวกันนะคะ กอเอ๋ยกอไก่
กอเอ๋ยกอไก่
ขอไข่อยู่ในเล้า
ขอไข่อยู่ ในเล้า
ขอขวดของเรา
ขอขวดของเรา
คอควายเข้านา
คอควายเข้านา
คอคนขึงขัง
คอคนขึงขัง
คอระฆังข้างฝา
คอระฆังข้างฝา
งองูใจกล้า
งองูใจกล้า
จอจานใช้ดี
จอจานใช้ดี
ชอชิงตีดัง
ชอชิงตีดัง
ชอช้างวิ่งหนี
ชอช้างวิ่งหนี
ซอโซ่ล่ามที
ซอโซ่ล่ามที
ชอเชอคู่กัน
ชอเชอคู่กัน
ยอห หญิงโสภา
ยอหญิงโสภา
ดอชฎาสวมพลัน
ดอชฎาสวมพัน
ตอปะตักหุนหัน
ตอปตักหุนหัน
ทอฐานเข้ามารอง
ขอฐานเข้ามารอง
ทอนางมณโฑหน้าขาว
ทอนางมณโฑหน้าขาว
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง
นอเณรไม่มอง
นอนเนนไม่มอง
ดอเด็กต้องนิมนต์
ดอเด็กต้องนิมนต์
ตอเต่าหลังตุง
ตอเต่าหลังตุง
ถอถุงแบกขน
ทอถุงแบกขน
ทอทหารอดทน
ทอทหารอดทน
ทอธงคนนิยม
ทอทงคนนิยม
นอหนูขวักไขว่
นอหนูขวักไขว่
บอใบไม้ทับถม
บอใบไม้ทับถม
ปอปลาตากลม
ปอปลาตากลม
ผอผึ้งทำรัง
ขอพึ่งทำรัง
ฝอฝาทนทาน
ฝอฝาทนทาน
พอพานวางตั้ง
พอพานวางตั้ง
ฟอฟันสะอาดจัง
ฟอฟันสะอาดจัง
พอสำเภากลางใบ
พอสำเภากลางใบ
มอม้าคึกคัก
มอม้าคึกคัก
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
รอเรือพายไป
รอเรือพายไป
ลอลิงไต่ราว
ลอลิงไต่ราว
วอแหวนลงยา
วอแหวนลงยา
ศอศาลาเงียบเหงา
สอสาราเงียบเหงา
ษอฤๅษีหนวดยาว
สอฤาษีหนวดยาว
สอเสือดาวคะนอง
สอเสือดาวคะนอง
หอหีบใส่ผ้า
หอหีบใส่ผ้า
ลอจุฬาท่าพยอง
ลอจุฬาท่าพยอง
ออ่างเนืองนอง
ออ่างเนืองนอง
ห นกฮูกตาโต
ฮอนกฮูกตาโต
ค่ะครูเริ่มเปิดไมค์ค่ะ
เด็กๆจ๋าเด็กๆท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้หรือยังคะ ได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วใช่ไหมคะสวัสดีกันหรือยังวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวัน
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เด็กๆดูกอไก่แล้วก็สระไปแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะเด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดมาหรือยังคะ
เตรียมแล้ว
วันนี้เราท่องสระกันดีไหมคะสระของเด็กๆอยู่ไหนคะเด็กๆลองชูให้ครูดูซิ
หนูอยู่ที่ทุ่งนาค่ะ
โอเคค่ะ มีแผ่นสระไหมคะแผ่นสระชูให้คุณครูดูค่ะแผ่นสระของหนู
ไม่มีค่ะ
ชูขึ้นมานะคะ มีสระอะสระอาสระอะไรอีกลูกช่วยกันท่องได้ไหมคะ ได้ไหมคะ พร้อมๆกันได้ไหมคะเปิดไมค์ได้ไหม
สระอีสระอุสระอู
สระอะสระอาสระอิสระอีสระอึ สระอู
ยายยาย
อือก่อนใช่ไหมคะแล้วก็สระอุและสระอูใช่ไหมคะ ครบไหมคะเด็กๆดูที่แผ่นกระดาษของเด็กๆคุณครูเคลือบไว้ครบจำนวนพอดีนะคะของคุณครูอยู่โรงเรียนนู่นคุณครูไม่ได้เคลือบนะคะไม่ได้เอามาเนาะ
คุณครูค่ะหนูติดโควิดแต่ว่าหนูไม่มีค่ะ
พี่การ์ตูนอยู่โรงเรียนค่ะพี่การ์ตูนไม่ได้เอามาเอาเนาะพี่การ์ตูนกำลังกักตัวอยู่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะเด็กๆอยู่บ้านทบทวนสระแล้วก็พยัญชนะนะคะ เขียนได้ไหมเด็กๆเขียนได้ไหมคะเขียนเป็นตัวตัวได้ไหมลองฝึกเขียนดูนะคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอคะฝึกเขียนกอไก่ขอไข่นะคะ ได้ไหมคะใครที่เขียนชื่อได้อะก็เขียนได้
ได้เหรอค่ะ
โอเคค่ะ เขียนเป็นตัวตัวคำคำ ชื่อเรานั่นก็ได้นะคะฝึกเขียนชื่อเราก็ได้อันดับแรกนะคะ โอเคนะคะเด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดมาหรือยังเอ่ยของน้องอนุบาล1จะเป็นสีฟ้า ของพี่อนุบาล2จะเป็นสี อะไรคะ พี่อนุบาลสองสีอะไรคะไม่มีพี่อนุบาลสองเหรอคะ ของพี่อนุบาลสามจะเป็นสีชมพู ของพี่อนุบาลสามสีชมพูใช่ไหมคะพี่อนุบาลสองสีเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ สีฟ้าอนุบาลหนึ่ง สีเขียวอนุบาลสองสีชมพูอนุบาลสามนะคะ วันนี้ทำหน้า16เหมือนเดิมนะคะ เอาของน้องอนุบาลหนึ่งไหนดูซิน้องอนุบาลหนึ่งมีใครบ้าง ไหนดูก่อนนะ อนุบาลหนึ่งมีใครบ้าง คุณครูไม่รู้จักชื่อมันเป็นชื่อผู้ปกครองเนาะมีน้องใบตอง มีน้องเพียงอ มีน้องเด มีน้องไอเดีย
เก่ง
น้องนับดาวอนุบาลหนึ่งไหมคะคุณน้องเอี้ยง น้องนับดาวอนุบาลสองน้องข้าวหอมอนุบาลหนึ่งนะคะ แค่นี้ใช่ไหมคะน้องภูมิน้องภูมิมาแล้ว น้องภูมิอนุบาลหนึ่งอนุบาลหนึ่งมีน้อง ธันวาอีกอนุบาลหนึ่งใช่ไหมคะน้องธันวา
ครับผม
หนึ่งเดี๋ยวก่อนนะคุณนับก่อน2 3 4 5 6 7คนใช่ไหมคะอนุบาลหนึ่งโอ้อนุบาลหนึ่งเยอะจังเลย ธนพล ใจน้อยเหรอ ใครอะลูกอนุบาลอะไรคะนี่ อนุบาลหนึ่งมี7คนเดี๋ยวให้น้องอนุบาลหนึ่งก่อนเนาะ7คนนะคะโอเคไหมคะ น้องอนุบาลหนึ่งเปิดหน้า16นะคะลูก น้องอนุบาลหนึ่งเปิดหน้า16เลย
ครับผม
โอเคนะคะ เห็นไหมคะคุณน้องเอี้ยงเห็นไหม เห็นจอไหมคะ เด็กๆเห็นหน้าจอคุณครูหรือยังคะ อนุบาลหนึ่งก่อนนะคะหน้า16นะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เห็นดินสอไหมคุณน้องเอี้ยง ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะนะคะเขียนตามรอยปะ หน้า16เด็กๆเปิดแล้วนะคะหน้า16นะคะ เด็กๆเปิดเลยนะคะหน้า16ตัวแรกตรงนี้นะคะรูปอะไรเอ่ยโอ้สีเทาไม่เห็นก่อนนะ ครูเปลี่ยนสีก่อน ตรงนี้นะคะ ใบไม้ รูปใบไม้ ก็เป็นตัวบอใบไม้ใช่ไหมคะบอใบไม้ บอใบไม้นะคะ ตรงนี้ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะตัวบอใบไม้ บอใบไม้ เด็กเขียนเลยนะคะวันนี้เมาส์ไม่มีนะคุณครูเอา หน้านี่นะคะจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะบอใบไม้ให้เด็กๆเขียนเลย ให้น้องอนุบาลหนึ่งเขียนเลยนะคะ บอใบไม้นะคะ บอใบไม้ มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13มี13ตัวนะคะให้เด็กๆเขียนเสร็จหรือยังบอใบไม้น้องอนุบาลหนึ่งค่ะ เสร็จไหมคะ
ยังครับ
เขียนเลยนะคะลูกค่อยๆเขียนนะคะ อันนี้บอใบไม้เด็กๆเขียนด้วยท่องด้วยนะคะลูกมันจะได้จำได้ว่านี้ตัวนี้คือตัวบอใบไม้ทำหัวกลมๆก่อนข้างบนนะคะ ทำหัวกลมๆเสร็จแล้ว ก็ลากลงมา ลากไปข้างๆแล้วลากขึ้นข้างบนนะคะบอใบไม้ตัวแรกนะคะตัวที่สองคือปอปลา นะคะ ปอปลา ปอปลาตรงนี้นะคะปอปลาจะหางยาวหน่อยนะคะ ปอปลาบอใบไม้มันจะหางสั้นปอปลาจะลากหางขึ้นยาวๆนะคะ ปอปลา ปอปลาจะหางยาวนะคะเดี๋ยวคุณครูอธิบายไว้รอนะคะเดี๋ยวให้น้องอนุบาลหนึ่ง ทำตามทีหลัง เผื่อถึงพี่อนุบาลสอง น้องก็จะได้ทำเสร็จเลยนะคะ ปอปลาตัวนี้คือเปลี่ยนสีปากกาก่อนนะ สอฤาษีตรงนี้คือสอฤาษี ทำหัวกลมๆเหมือนกันนะคะ เหมือนบอใบไม้นั่นแหละสอฤาษีนะคะ แต่มันมี แต่มันมีอะไรข้างในหางมันเหรอคะเขาเรียกว่าอะไรมัน นี่นะคะสอฤาษี คุณครูจะเขียนไม่สวยนะวันนี้ เดี๋ยวถ้ามีตังก่อนนะ เดี๋ยวจะไปซื้อ iPad ก่อนนะ จะได้เขียนสวยๆนะ สอฤาษีนะคะ สอฤาษี มี ให้เด็กๆเขียน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 ตัวเหมือนกันนะคะ ของน้องอนุบาล1นะคะ ต่อไปเป็นของพี่อนุบาล2นะคะ พี่อนุบาล2มีกี่คนคะ พี่อนุบาล2นะคะ ต่อไปเป็นของพี่อนุบาล2นะคะ พี่อนุบาล2ก็มีหลายคนเหมือนกันนะคะ มีพี่กุล มีพี่นับดาว มีพี่ไออุ่น มีพี่อะไรอีกคะ พี่กัปตันใช่ไหมคะ ตรงนี้ให้เด็กๆเขียนสระเอ ตรงนี้เรียกว่าสระเอนะคะ เขียนสระเอและหัดอ่านนะคะ ให้เด็กๆหัดอ่านด้วยนะคะ นี่เติมทออะทะ สระเอจะอยู่ตรงนี้ให้เด็กๆเขียนสระเอ อ่านว่าทะเลนะคะ ทะเล ทำข้างล่างนี้ก่อนนะลูก จอละ เค ถ้าใส่สระเอให้มันจะอ่านว่า จอละเค จอละเคนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านด้วยนะ ใส่สระเอให้ ตรงข้างหน้าปอปาเปร อ่านว่าเปรนะคะ ปรเอเปร
คุณครูครับ หน้า อะไรครับ
หน้า16ค่ะ เปิดหรือยังคะลูก หน้า16เติมสระเอให้มันอ่านว่าเกเรนะคะ เกเร อันนี้มีคำว่าหาบ ใส่สระเอให้หาบเร่นะคะ หาบเร่ อันนี้มีคำว่าขาให้แล้ว ขา ใส่สระเอให้หน่อย อ่านว่าขาเป๋นะคะ ขาเป๋ นี่ขาเป๋ เขียนชื่อได้แล้ว เห็นไหมคะ พี่อนุบาล2เขาจะมีที่เขียนชื่อให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเอง เขียนยากหน่อยนะ เด็กๆฝึกเขียนเลยนะคะ แล้วระบายสีให้สวยๆนะคะ ให้น้องๆให้เด็กๆระบายสีให้สวยๆเลย เขียนชื่อให้เรียบร้อย หน้า 16 นะคะ หน้า 16 พี่อนุบาล1น้องอนุบาล1ก็ 16 พี่อนุบาล2ก็ 16 พี่อนุบาล3ก็หน้า 16 นะคะ พี่อนุบาล3เตรียมเปิดเลยค่ะ พี่อนุบาล3เปิดหรือยังคะ พี่ระดา พี่การ์ตูน พี่อะไรอีก
แล้วค่ะ
พี่อะไรอีกคะ พี่อัญญาเหรอคะ
ครับ
มีหลายคนพี่มินนี่นะคะ คุณครูไม่เห็นหน้าจอนะตอนนี้
ตรวจนั่งลงให้เปิ้นหันหน้าโต้อะ
น้องออโต้ พี่ออโต้ใช่ไหม
ผม
ครับผม
มีหลายคนเนาะ พี่อนุบาล3ก็มีหลายคนเหมือนกันนะคะ เขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้องและอ่านประโยคนะคะ เขียนคำในช่องว่าง เขียนตรงนี้นะคะลูกอ่านว่าเขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้องและอ่านประโยค ข้อหนึ่งตรงนี้นะคะ ข้อหนึ่งตรงนี้ หมอ หมออะไรเอ่ย หมอปืนยา ใช่ไหม หมอหมียา หมอฉีดยา หมอหวียา หมอรีบยา หมออะไรคะ ตอบได้ไหมคะ
หมอฉีดยาค่ะ
ใช่แล้ว หมอฉีดยา หมอฉีดยานะคะ ให้เด็กๆเติมคำว่าฉีดตรงนี้นะคะ ฉีด
ยา
ใช่ค่ะ หมอฉีดยา ต่อไปข้อ2เติมคำว่าฉีดหรือยังคะลูก เติมคำว่าฉีดหรือยังคะ
เติมแล้วค่ะ
หมอฉีดยาเสร็จแล้วเนาะ ข้อ2ลิง ลิง แล้วก็เว้นไว้ต้นไม้ ลิง ปีนต้นไม้ ลิง หวีต้นไม้ ลิง หวีต้นไม้ ลิง รีบต้นไม้ ลิงอะไรคะ
ต้นไม้ค่ะ
ลิงปีนต้นไม้ เขียนปอปลา
อี
สระอี ปออีนอ
นอ
ปีน ลิง ปีน ต้นไม้ นะคะ ข้อ2นะคะ เสร็จหรือยังพี่อนุบาล3
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อต่อไป ข้อ3นะคะ เว้นไว้แล้วก็เป็นสัตว์จุดๆๆเป็นสัตว์อะไรเป็นสัตว์หมีเป็นสัตว์หวีเป็นสัตว์รีบเป็นสัตว์ตอบข้อไหนคะ
มีค่ะ
เก่งมากค่ะตอบหมี หมีเป็นสัตว์นะคะหอ มอ สระอ
หอบีอ
อีหมี หมีเป็นสัตว์นะคะหมีเป็นสัตว์เนาะหมีไม่ใช่พืช
เป็นยังไงนี่หมีอะปีเคยสอนหนูเขียนคือหมีแหละ
หมีเป็นสัตว์ ข้อสี่ข้อสี่นะคะข้อสี่เดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาก่อนนะ
ยอ อา ยอเนี่ยพอได้ปะ
ยออายายายอยายเมื่อกี้ใครสะกดคะเก่งมากเลยนะคะฝึกสะกดยออายายายอยายนะคะยายผมให้น้องยายอะไรผมให้น้องยายหวี หรือว่ายายรีบผมให้น้อง ยายอะไรคะ
ผมให้น้องค่ะ
ใช่แล้วหอ
ผมเสร็จแล้วค่ะคุณครู
วอ อะไรนะลูก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวรอก่อนนะ ยายหวีผมให้น้องนะคะมีหวีผมให้น้องหอวออีหวีนะคะ ข้อสุดท้ายทำได้ไหมคะเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวแล้ว ฉัน
ค่ะ
ไปโรงเรียนฉันอะไรคะ
คุณครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
ฉันรีบไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ครูค่ะหนูเสร็จแล้ว
เก่งมากเลยค่ะรอเพื่อนๆก่อนนะคะรอคุณครูก่อนนะเขียนชื่อด้วยนะลูกอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ระบายสีตรงนี้ให้ด้วยนะคะดอกไม้เนี่ย ให้น้องๆระบายสีดอกไม้กับผึ้งเหรอคะ ให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเขียนชื่อตรงนี้ด้วยข้างล่างนะคะ ยายฉันรีบไปโรงเรียนนะคะให้เด็กๆฝึกอ่านด้วยนะ
ไอ้จะไปเรียน
เขียนสระและจัดอ่านเห็นไหมคะ
ให้เด็กๆฝึกอ่านด้วยนะคะน้องอนุบาล1เสร็จหรือยังคะ น้องอนุบาล1มีบอใบไม้ปอปลาสอฤาษีนะคะ ของน้องอนุบาล2 น้องอนุบาล2จะเขียนสระเอนะคะ
คุณครูค่ะหนูอยู่ที่ทุ่งนาหนูไม่มีการบ้านค่ะ
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้องกุลกลับไปทำนะคะ ใครไม่มีการบ้านใครไม่ได้เอาหนังสือมาใครยังไม่ได้เปิดหนังสือให้เด็กๆกลับไปทำนะคะหน้า16นะคะ
ไปแล้ว
หน้า 16
ทำ แล้วค่ะ
โอเคค่ะใครเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วบ้างเอ่ย หน้า16นะคะวันนี้เราจะทำแค่1หน้าหน้า16วันนี้ทบทวนกอไก่
โอเค เขียนชื่อแล้วส่งการบ้าน
ฮอนกฮูกเดี๋ยวก็ทบทวนอะไรไปนะคะลูก
จบแล้วก็ เหลืออีกวิชาเดียว
สระใช่ไหมคะ
11 โมง
สระนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีรักการอ่านกับคุณครูนกเอี้ยงอีกหนึ่งวิชานะคะ
เขียนชื่อนะ อ่ะถือเดี๋ยวยายเขียนชื่อ
เรโซ
ต่อจาก
สับ
คุณครู11โมงนะคะ
เออโทรศัพท์โทรศัพท์
ใครที่ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาในลงในอัลบั้มของวิชาภาษาไทยนะคะ เหมือนเดิมนะคะวิชาภาษาไทยให้เด็กๆใส่ ไปเลย
คุณครู
เอาใส่ซ้อนๆไปเลยนะคะในอัลบั้มนะคะ อะไรนะคะลูก
คาบต่อไปเนี่ยอะไรคะ
รักการอ่านกับคุณครูนกเอี้ยงค่ะ รักการอ่านค่ะให้เด็กๆเตรียมสมุด บันทึกรักการอ่านไว้เลยนะคะ โอเคไหมคะ
คุณครู เพนค่ะหนูก็ไม่มี
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้องกูลก็ทำย้อนหลังนะคะ นิทานเรื่องอะไรไปบอกคุณแม่นะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะไปเล่าให้คุณแม่ฟังนะคะ โอเคไหมคะค่ะเดี๋ยวให้เด็กๆฟังก่อนนะคะใครที่อยู่นอกสถานที่ไม่ได้อยู่ที่บ้านให้เด็กๆจำไว้แล้วก็ไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วก็ไปบันทึกเอานะคะลูกแต่วิชาภาษาไทยทำหน้า16นะคะให้เด็กๆทำหน้า16วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ สวัส ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ